สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครัวอิ่มพุงกางกับพี่เป้นะคะวันนี้พี่เป้มีตัวเลขมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เป้ด้วยนะคะคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะคะทุกคนค่ะวันนี้ 9 เมษายน 2565 เป็นวันฤกษ์งามยามดีนะคะเมื่อทนายรัชพลได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว เก็บตังค์มาตั้งนานในที่สุดก็มีวันนี้นะคะฝันมานานแล้วว่าอยากได้มอเตอร์ไซค์ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวปากซอยหยอกๆนะคะวันนี้นะคะทนายรัชพลก็ได้ต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะซึ่งเป็นรถหรูป้ายแดง เราไปส่องทะเบียนกันนะคะเผื่องวดนี้ 16 เมษายนเราจะโชคดีนะคะ ทะเบียนอะไรนั้นนะคะ3570นะคะ3570อุ้ยเลขสวยนะคะเลขสวยมากกับป้ายแดงคันนี้เลย3570ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะยินดีกับทนายรัชพลด้วยนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เป้ด้วยนะคะเราอาจจะมีโชคกันในงวดนี้ก็ได้ ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ